เมืองจีนตอนนี้อยู่ตรงไหนก็เจอแต่ลิซ่าครับ และสื่อดังตอบกลับท่าแซะด้วยรูปภาพต่างๆ มากมาย ว่าเธอนั้นสวยจริงแบบโนสันนะจ๊ะ พร้อมทั้งปี 2020 นี้ลิซ่ากวาดเรียบโฆษณาตัวท็อประดับโลกหลายตัว สวนกระแสโควิดจริงๆหนึ่งเมืองหนึ่งประเทศที่ชัดที่สุดตอนนี้นั่นก็คือเมืองจีน สวัสดีชาว AEC ที่มีหัวใจลิลิทุกคนครับ และสวัสดีวัยรุ่นเมกาด้วยนะจ๊ะ ประเทศจีนครับมีประชากรกว่า 1,400 ล้านคน แบ่งเป็น 22 มณฑล 5 เขตปกครองพิเศษ และ 4 มหานครเทศบาลอย่างปักกิ่ง จุงกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และ 2 เขตบริหารพิเศษอย่างฮ่องกงและมาเก๊า ซึ่งบุคคลและไอดอลที่กำลังฮิตมาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้คงจะหนีเธอไม่พ้นคนนี้ครับลิซ่านั่นเอง ลิซ่าได้รับความนิยมในหมู่คนจีนครับทั้งวัยรุ่นที่ชื่นชอบงานแฟชั่น ความงาม ไลฟ์สไตล์ และไอดอล หรือแม้แต่วัยทำงานไปจนถึงวัยเกษียณก็ล้วนแล้วแต่ต้องเห็นหน้าค่าตาของลิซ่าผ่านงานโฆษณาตามบิลบอร์ดที่เรียกว่าตอนนี้นั้นมีทุกสื่อจริงๆ หากว่าบุรุษวัยทำงานท่านใดเนี่ยไม่เอะอะว่าเอ๊ะนี่ใครทำไมงานโฆษณาเยอะจังก็คงจะแปลกไปเสียหน่อยถ้าไม่รู้จักเธอคนนี้ อีกทางนะครับลิซ่าก็ยังได้รับความนิยมในหมู่วัยเด็กที่ผ่านการปลูกฝังจากผู้ปกครองที่ต้องการให้เด็กเห็นถึงความสำเร็จจากความมานะพยายามจากบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเต้นหรือแม้แต่ความอดทนที่กว่าจะเดบิวต์และโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งประสบการณ์ของลิซ่าเหล่านี้นะครับผู้ปกครองนั้นล้วนปลูกฝังให้เด็กซึมซับเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับเด็กผ่านการยกตัวอย่างจากบุคคลที่ชื่อว่าลิซ่าและลิสามโนบาล จากนี้ยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ tcc เอเชียเนี่ยก็ยังจัดลิซ่าให้เป็นผู้หญิงที่อันดับ1ในเอเชียที่จัดว่าสวยที่สุดในปี 2020 นี้ไปครอง ซึ่งนั่นนับเป็นสมัยที่ 2 ต่อจากปี 2019 โดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งใดๆจ้า <laughs> ประเด็นนะครับ tcc เอเชียเนี่ยประกาศโพลออกมาปุ๊บท่าแซะเกิดปุ๊บพับเลยทีเดียว โพสเจ้ากรรมเนี่ยดันมีปัญหาด้านหน้าตาของลิซ่าและบรรดาท่าแซะนะครับต่างบอกกันว่าโพสนี้จกตาไม่สมมงเพราะลิซ่านั้นเธอผ่านการศัลยกรรมมาแล้ว ดังนั้นคนที่มีใบหน้าที่สวยอันดับหนึ่งในเอเชียคงจะเป็นเรื่องจกตากระมัง และเพื่อเป็นการชาบูแห่งความสวยของลิซ่าจริงๆนะครับได้เบ้าหน้าฟ้าประทานสำนักข่าวฮ่องกงเลยฟาดปาบปาบเขาให้ด้วยการเขียนข่าวยืนยันนั่งยันนอนยันตะแคงยันด้วยภาพจากปัญหาที่เกิดมามีปัญหาบ่อยมากภาพนี้ของลิซ่าครับโดยเขาได้นำภาพนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาผุดขึ้นมาอีกทีหนึ่งให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่ามันเป็นที่มุมกล้องหรือเป็นที่เบ้าหน้าของเธอจะได้เลิกเถียงกันรูปนี้เสียทีนะมุสูพร้อมกันนี้นะครับสื่อดังเนี่ยของมาเลเซียเนี่ยก็ได้ออกมาฟาดด้วยภาพเจ้าปัญหาอีกเช่นกันพร้อมทั้งบอกประมาณว่าลิซ่านั้นสวยเป๊ะเลิศจริงปังอลังปัวปัวโนสันแน่นอนเดอคเดออีกต่างหาก <laughs> สรุปนะครับจะกดจะแซะเธอยังไงเนี่ยความจริงก็คือความจริงขนาดเข็มฉีดยาเธอยังร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดขอความเมตตาเพราะความกลัวนับภาษาอะไรกับมีดหมอที่อันเท่าอีโต้ <laughs> มาต่อกันที่ประเทศจีนกันต่อดีกว่าครับปีนี้เป็นปีทองเรืองรองของมโนบาลจริงๆโฆษณาที่เปิดตัวแล้วก็ชุกส่วนโฆษณาที่ยังไม่ได้เปิดตัวก็ได้ข่าวว่าชุกเช่นกันปีเดียวเนี่ยฟาดไปแบบไม่แคร์โควิดเลยทั้งเจินกัวลี่โบสตาร์ดาวนี่วีโวและล่าสุดนะครับเห็นว่าลิซ่านั้นลงงานเดี่ยวที่แยกออกจากกลุ่มได้จากประเทศแม่เกาหลีนั่นก็คือ Adidas China นั่นเองลิซ่าได้รับเลือกให้แยกโซนขายของนอกเหนือจาก Adidas Korea โดยทาง Adidas China เนี่ยนะครับได้ให้ลิซ่านั้นเข้ามาร่วมงานขายของในจีนซึ่งเธอนั้นได้รับตำแหน่งเป็นโฆษกของ Adidas หรือ spokespersonbrand นั่นเอง และแน่นอนครับว่าลิซ่านั้นเธอสามารถสร้างยอดขายให้กับ Adidas ในทันทีที่แฟนชาวจีนนั้นทราบเรื่องด้วยการกว้านซื้อเสื้อกันหนาวไปถมหน้าจนขึ้นโซเอาแล้วเด้ <laughs> และด้วยสิ่งนี้เองนะครับทาง Adidas China ได้นำโฆษณาของลิซ่าในฉบับเกาหลีบรรจุเข้าร่วมกับงานขายของใน Adidas Winter Series ของ China ด้วยและแน่นอนครับผมความอลังในด้านโฆษณาของ Adidas นั้นดูจะเล่นใหญ่เอาเรื่องเช่นกันเมื่อ Adidas China นะครับจัดบิลบอร์ดและโฆษณาติดทั่วเมืองทั่วบ้านไปเลยและอันใหญ่มากจริงๆเพื่อบ่งบอกว่านับจากนี้ต่อไปนั้นลิซ่าจะเข้ามาทำตลาดใน Adidas China แล้วนะตัวเธอเตรียมเสียตังค์กันได้เลย <laughs> ความยิ่งใหญ่ของเธอนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อ MAC Cosmetics เนี่ยก็เล่นใหญ่จัดเต็มมาก่อนหน้านั้นแล้วทั้งบิลบอร์ดทั้ง ad โฆษณามาเลยทำให้มองไปทางไหนก็เจอแต่ลิซ่ายิ่งในห้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณผู้ชมเล่นใหญ่กันแบบอลังการมากชนิดที่ว่าชาบูเธอคนนี้มากจริงๆทั้งมือถือทั้งนมทั้งเกมทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอางเรียกว่าสุดจริงๆ และเท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมครับนิตยสาร Elle China ปกของลิซ่าเนี่ยก็ยังประกาศขึ้นว่าโซเอา ขายหมดขายเกลี้ยงขายดีขายแบบไม่เหลือไม่มีขึ้นโซเอาหรอกพร้อมกับบอกเลยว่าไม่มีค้างไม่มีกั๊กในสต็อกไม่รีแล้วหมดแล้วหมดเลยพร้อมกับบอกว่าถ้าอยากได้นิตยสาร Elle ฉบับของลิซ่าให้ไปดูตามแผงหนังสือซึ่งนะครับคุณผู้ชมครับในเมื่อในเว็บขายหมดคนก็แห่ไปดูตามร้านแผงหนังสือปรากฏว่าหมดเช่นกันจ้า และผมคิดว่านิตยสาร Elle หน้าปกของลิซ่านะครับน่าจะเป็น rare item อีกเล่มที่ราคาจะแรงเหมือนกับเล่มอื่นๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเพราะทาง Elle บอกเองว่าไม่มีผลิตเพิ่มไม่มี restock จ้ะใครที่ยังไม่ได้หรือว่าใครยังไม่มีก็แสดงความเสียใจด้วยนะตัวเธอ อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับน้องเป็นคนดีน่ารักอัธยาศัยดีแฟนคลับก็หนุนนำแฟนคลับก็ดีดียอดขายถล่มทลายแล้วใครล่ะจะไม่อยากได้เธอมาร่วมงานจริงไหมครับและนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมและพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ